ตำนานเรื่องเล่า อาถรรพ์เครื่องราง ผีบอก ตะกรุดไมยราพสะกดทัพ หลวงพ่อกุน วัดพระนอน จังหวัดเพชรบุรี ในบรรดาเครื่องรางสายเพชรบุรี หนึ่งในสุดยอดตำนานอาถรรพ์ที่คนรุ่นเก่าเล่าขานกันไม่รู้จบคือ ตะกรุดไมยราพสะกดทัพของพระครูสุชาตเมธาจารย์ หรือหลวงพ่อกุน วัดพระนอน ที่ร่ำลือกันว่าเป็นเครื่องรางระดับผีบอก อาถรรพ์แรง มีฤทธิ์สะกดศัตรู สยบอาถรรพ์ และคุ้มครองผู้ครอบครองอย่างน่าอัศจรรย์ หลวงพ่อกุนผู้มากด้วยอภิญญาและวิชาเพชรบุรีโบราณ หลวงพ่อกุนเป็นพระสายปฏิบัติผู้เคร่งครัด ศึกษาวิชาอาคมสายเก่าแก่ของเมืองเพชรบุรี โดยเฉพาะมนต์มหาอุด คงกระพัน สะกดทัพ สะกดคน ซึ่งขึ้นชื่อว่าแรงและศักดิ์สิทธิ์แบบโบราณแท้ มีเรื่องเล่าว่าท่านมักธุดงค์เข้าป่าลึก เข้าถ้ำที่มีอาถรรพ์เพื่อทดลองวิชา และฝึกจิตให้เข้มแข็ง จนท่านกล่าวว่า ของจริงไม่ต้องทำให้ใครดู ของมันอยู่ที่จิต กำเนิดตะกรุดไมยราพสะกดทัพ วิชาที่ผีบอก เรื่องเล่าที่เป็นตำนานมากที่สุดคือ การได้มาของคาถาไมยราพสะกดทัพ เล่าว่าครั้งหนึ่งหลวงพ่อกุนธุดงค์ไปผนวชภาวนาในป่าดงดิบฝั่งพม่า กลางคืนมีเงาคนผมยาวมาปรากฏหน้าอาสม บ้างเล่าว่าเป็นผีป่าผีดง บ้างลือว่าเป็นผู้ทรงฤทธิ์ที่สิ้นกายเนื้อไปแล้ว เงานั้นกล่าวกับท่านว่า วิชานี้เจ้าผู้เดียวคู่ควร เก็บรักษาไว้ ผู้ใดได้ของนี้อย่าใช้ผิด มิฉะนั้นจะถึงแก่กรรม พร้อมถ่ายทอดมนต์ไมยราพที่มีฤทธิ์สะกดข้าศึก สยบอุปสรรคทำให้ศัตรูอ่อนกำลัง เป็นมนต์เดียวกันในตำนานไมยราพของรามเกียรติ์แต่ปรับใช้ในสายพระพุทธมนต์เพชรบุรี หลวงพ่อกุนจึงนำวิชานั้นมาสร้างเป็นตะกรุดไมยราพสะกดทัพ ฝนตัวด้วยยันคาถาเฉพาะ ห้ามใครลอกวิธีทำเด็ดขาด F อภินิหารที่เล่าขานกันว่า ของแรงจนต้องขอรดน้ำมนต์ก่อนใช้ มีเรื่องเล่ามากมายเช่น 1. ทหารรอดตายจากสะเก็ดระเบิด ลูกศิษย์ที่ไปรบชายแดนเล่าว่า ขณะกำลังถูกซุ่มโจมตีเหมือนมีม่านบางๆ คลุมตัว เสียงปืนเหมือนถูกปิดกั้น เจ้าตัวยังบอกว่าเหมือนข้าศึกมองไม่เห็นเรา เขารอดมาได้ทั้งหมู่ ไม่มีใครบาดเจ็บ 2. นักเลงเก่าเล่าว่า ขาอ่อนเหมือนโดนสะกด ชายกลุ่มหนึ่งตั้งใจมาหาเรื่องลูกศิษย์หลวงพ่อกุน แต่พอเดินมาถึงหน้าบ้านเท่านั้น แรงขาเหมือนหมดไปเฉยๆ พูดไม่ออก เดินกลับเหมือนคนละเมอ ต่อมาจึงรู้ว่าลูกศิษย์คนนั้นพกตะกรุดไมยราพอยู่ 3. ของขึ้นแรงจนหลวงพ่อกุลสั่งว่าให้ใช้เฉพาะยามจำเป็น หลวงพ่อมักบอกลูกศิษย์ว่า ของนี้ห้ามเล่น ห้ามอวด ห้ามลอง ใช้เพื่อป้องกันภัย ไม่ใช่เพื่อข่มคน เพราะท่านรู้ดีว่าฤทธิ์ของวิชานี้ แรงระดับสะกดใจคน ถ้าใช้ผิดจะย้อนมาหาเจ้าของอย่างหนัก ทรีโดตะกรุดไมยราพสะกดทัพ ไม่ใช่ของทำขายทั่วไป ของแท้ของหลวงพ่อกุลมีจำนวนน้อยมาก เพราะท่านคัดทำเฉพาะราย และลงวิชาด้วยสมาธิขั้นสูง จึงเป็นของที่คู่บุญ คู่กรรมกับผู้ที่จะได้รับจริงๆ ผู้มีไว้ครอบครองมักเก็บไว้เป็นของสูงในตระกูล เพราะเชื่อว่าเป็นหนึ่งในตะกรุดสายสะกดทัพที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของเพชรบุรี บทสรุปของตำนาน ตะกรุดไมยราพของหลวงพ่อกุล ไม่ใช่แค่เครื่องราง แต่เป็นตำนานอาถรรพ์ของวิชาโบราณที่ได้รับจากสิ่งลึกลับ และสะท้อนให้เห็นพลังของพระเกจิผู้มีจิตกล้าแข็ง มีเมตตาและรู้จักการใช้วิชาอย่างถูกต้อง ตำนานนี้จึงถูกเล่าขานต่อมาว่าเป็นของผีบอกที่แรงที่สุดของเมืองเพชรบุรี และเป็นหนึ่งในสุดยอดเครื่องรางสายสะกดทัพที่ยังเป็นปริศนามาจนถึงวันนี้